มึงไม่รู้จักกูเหรอบอกกูจะไปรู้ที่อะไรมึงไม่ใช่พ่อกูลงรถ ที่ลำพญาไม้ก่อนเข้าอำเภอด่านขุนทดอ่ะไปตั้งด่านตรงนั้นนะ ตั้งจุดสกัดเพื่อตรวจค้นอาวุธมันมีปล้นรถสิบล้อกันเรื่อยไง พอไปตั้งก็ไปเจอท่านรัฐมนตรี ช่วยมหาดไทยเขาขับรถเบนซ์ไป
อืม
มาแล้วก็สวัสดีครับขออนุญาตตรวจค้นครับ
ตรวจค้นรถรัฐมนตรี
ตรวจค้นรัฐมนตรี นะ ก็ไม่รู้ไงมันรถเบนซ์มาเนี่ยกลางคืนตีสองตีสามแล้วสวัสดีครับขออนุญาตตรวจค้นครับ เฮ้ยมึงไม่รู้จักกูเหรอบอกกูจะไปรู้ที่อะไรมึงไม่ใช่พ่อกูลงรถ คือพูดผิดหูไง เข้าใจไหมเอ้ยมึงไม่รู้จักกูเหรอ ไอเราก็เห็นปืนในรถอ่ะ
อ่า
เห็นปืนอาก้าในรถอ่ะปืนอาก้าพับถ่ายเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นปืนผมก็จับปืนเฮ้ยลงรถ มันก็บอกมึงไม่รู้จักกูไอ้สัตว์ลงรถ มาเนี่ยไปด่าผู้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไอ้สัตว์ลงรถมาเนี่ยทุกคนลงรถเอาปืนจี้ลงรถหมด คนจับ ท่านก็แสดงตัวว่าผมรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ ขอโทษ ผมไม่รู้ก็ท่านไม่บอกกูรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยบอกไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักกูเหรอแล้วกูจะไปรู้จักมึงเหรอไอ้สัตว์ เข้าใจป่ะ เออ
ก็บอกแต่แรกเราก็จะไม่
ไม่ถ้าบอกเฮ้ยผมรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไอ้หนูมาตั้งด่านตำรวจที่ไหนเนี่ยผมจะได้บอกผมหัวหน้าชุดเฉพาะกิจจังหวัดลพบุรีครับมาตั้งสกัดคนร้าย
อ่า อ่า
ปล้น คนขับท่านเป็นร้อยตำรวจเอก
อ่า
คนนั่งเป็นเลขารัฐมนตรีคนอีกคนคือสส ชัยภูมิ คนเออตัวตัวรัฐมนตรีนั่งงี้และนั่งหลังคน
อ่าข้างหลังเขากลับ
คนขับเนี่ยเป็นสส เป็นสส แต่ผมเห็นปืนอยู่ไอ้ตรงเลขาไงผมก็ไม่รู้
อ่า
ว่ามันใคร ตอนนี้ พอเขาเปิดกระจกรถผมอยู่กลางถนนเนี่ยเขาเปิดกระจกรถตรงสสเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงรอดมาเลยมึงไม่รู้จักกูเลยแล้วกูจะไปรู้จักมึงแล้วไอ้สัตว์ตัวเราก็สูงมองก็ไม่เห็น เข้าใจไหม
เห็นแต่ปืนมองเข้าไปเห็นแต่ปืน
ไม่เห็นแต่ปืนเราก็ระแวงแล้วระแวงผมก็เตรียมชักปืนแหละ ปรากฏเป็นเรื่องเลยโอ้โหถึงผู้บัญชาการผู้กำกับเรียกไอ้เรวัตไปพบด่วนสิ <laughs> มึงไปพูดไม่ดีกับรัฐมนตรีเหรอบอกใช่ก็มันบอกว่ามึงไม่รู้จักกูเลย <laughs> ก็บอกจะไปรู้จักเหี้ยอะไรก็ไม่ใช่พ่อ ดีไม่ยิงหมดรถ
เป็นไง เด้ง ย้าย
ถ้ายิงหมดรถเนี่ยตายอย่างหมา เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่เปลี่ยวมากก่อนเข้าเขตขุนทดเนี่ยถ้ายิงหมดรถก็ตายอย่างหมา นะ